สูตรลับการทำออนไลน์ที่จะทำให้คุณประสบผลสำเร็จได้เร็วที่สุด นั่นก็คือ คุณต้องรู้จัก Copy นะครับ Copy อะไรครับ Copy คนสำเร็จนะครับ Copy แนวคิด Copy วิธีการ Copy เทคนิคต่างๆของคนที่เขาสำเร็จแล้ว ถ้าคุณ Copy วิธีการของคนสำเร็จได้ คุณก็จะสำเร็จได้ไวครับ เพราะฉะนั้น ถ้าอยากสำเร็จได้ไว คุณต้องรู้จัก Copy ให้เป็นนะครับ เหมือนคำที่เขาพูดไว้ เรียนรู้จากคนสำเร็จวันละนิด ดีกว่าเอาชีวิตทั้งชีวิตไปนั่งคิดเองครับ อยากสำเร็จได้ไว คุณต้อง Copy ให้เป็น Copy ให้ได้นะครับ แล้วคุณจะสำเร็จได้ไวในโลกออนไลน์ครับ ฝากกดติดตามโค้ชทอมมี่ไว้แล้วคุณจะไม่พลาดความรู้ดีๆแบบนี้ครับ ก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมนะครับเช่นเคย ออนไลน์มันง่ายนิดเดียวแค่เรารู้วิธีครับวันนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบาย